นี่ครับ ถ่ายเองปลดเองเลยครับ ลูกสาวยืนอยู่ด้านนู้นครับ นู่นนะครับ เข้ากำลังเข้าดีนะครับ ดูไซส์ครับไซส์สวยๆ ครับ เทียบกับกระป๋องกาแฟปลาบ้านผมก็เต็มที่ขนาดนี้แล้วครับ นี่เต็มที่ครับ นะครับเรื่อยๆนะครับนี่เหยื่อตัวเหยื่อครับเป็นม้ามหมักนะครับ สูตรของผมนี่จะเป็นตัวม้ามแล้วก็จะมีนุ่นเป็นสูตรของผมครับโดยเฉพาะครับ นะครับ ที่มันเข้าดีก็เพราะมันจะมีตัวเรียกกลิ่นเรียก ส่งกลิ่นเรียกปลานะครับครับ ติดต่อได้นะครับนะครับกระปุกนี้ที่ผมใช้นี่คือเป็นกระปุกส่วนตัวของผมนะครับเนี่ยครับ ที่ผมขายให้ นานาที่ว่าสั่งมาเนี่ยคือ จะเป็นกระปุกกลางนะครับครับแต่ของผมอ่ะจะเป็นกระปุกตัวสั่งได้ครับกระปุกละ100 200 300 400 500ผมส่งได้หมดครับตามไซส์ตามกระปุกนี่ครับผมรับประกันความชัวร์ สนใจไงทักมาในเฟซหนุ่มชะโดป๊อกนะครับ แต่ผมจะตกทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมขอเม้นสวยๆนะครับผมไม่ได้ตกอวดโชว์หรือไงไม่ซื้อไม่เป็นไรครับทักมาได้ครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับเม้นสวยๆครับขอบคุณครับ